สวัสดีครับแม่แต๋วครับ
สวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของแม่แต๋วครับในงวดของวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
อันนี้งวดที่ผ่านมาเลขของแม่แต๋วก็เกือบแตกสามตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
เสียดายมากๆเลยครับ เพิ่งมาหลุดงวดแรกด้วยเนาะแม่
ใช่
ครับก่อนนั้นก็เข้ามาตลอดครับท่านผู้ชม คุณแม่แต๋วอาจจะฝันแบบธรรมดาแล้วก็ตีตัวเลข จากความคิดของตัวเองเนาะแม่เนาะแต่เลขของคุณแม่ก็เข้า
ใช่
บ่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมลองจับตาดูดีๆครับสำหรับ
ใช่ จ้า
แนวทางความฝันของแม่แต๋วครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้แนวทางมาหนึ่งศูนย์สาม เลขออกศูนย์สี่หนึ่งเนาะ
จ้า
ครับถ้าเลขสามเป็นเลขสี่นั่นก็ สามตัวเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
อืมครับครับ โอเคครับเดี๋ยวในงวดนี้เนาะ
ใช่
แม่แต๋วกับว่าแม่แต๋วฝันแล้ว
ฝัน
ครับ
ให้ฝันอยู่
ครับเดี๋ยวเราสู่อ่า เอฟ ซี เพิ่นฟังเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับเรากินข้าวกินปลาหรือยังครับแม่แต๋วมื้อนี้ครับ
กินแล้วตอนเช้าตอนเที่ยงไม่ได้กิน
ได้ยังกินครับมื้อนี้ครับ
แม่ว่าแม่ซื้อปลามาไว้ว่าจะต้มปนให้ได้ต้มอยู่
อืมแต่ข้าวเช้านี่กินแล้ว
อ่า จ้า
เหลือแต่ข้าวเที่ยง
เที่ยงมาได้กิน
อืมครับครับเอามาเจอผมก่อนพอดีเนาะ
แม่น
ครับครับ
นอนกินยาพาราไปก็นอนรับเซยอยู่ กินยาพารา
อืม ครับครับ
เพราะว่าคือจังสิ ปวดแขนอยู่ไหน ไปทางมาปลาไม่ไผ่ไงนั่นน่ะ
อ๋อไป
มันก็เลยปวดแขนก็เลยกิน
อ๋อไปทางปลาตรงไอ้
นั่นหน่อไม้หวาน
หน่อไม้หน่อไม้หวานเนาะที่แม่แต๋วไอ้ซับไปขายเนาะ
แม่น แม่น
หน่อไม้มันคือใหญ่แท้แม่มื้อนั้น
โอ้ ยใหญ่อีหลี
ครับไอ้หน่อซ้ำกกเสาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับมื้อนั้นแม่แต๋วไปขาย
นี่ก็ยังอยู่เลยนี่ซ้ำนี้ซ้ำนี้แม่แม่ซับจนเสียมหัก
หน่อซ้ำเสานี่เนาะแม่เนาะ
แม่น เสียมจนหัก โอ
มันมัน้พันธุ์ใหญ่บ่ครับแม่
ย พันใหญ่พันโบราณใหญ่มันหวาน
มื้อนั้นแม่เอาไปขายเอาใส่รถไปเนาะเข็นไป
แม่น หลักไปเลยเนี่ย
อืม ขาย จากบาทมื้อนั้นสี่สี่สิบบาทเนาะ
แกบ่แพงดอก จ้ะ บ่แพงดอก
ครับครับขายตามบ้าน โอเคครับแม่แต๋วเดี๋ยวแม่แต๋วเว้าความฝันในงวดนี้ให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่ฝันตั้งแต่มื้อใดครับแม่แต๋วครับ
ฝันเมื่อวาน
เพิ่งฝันเมื่อวาน
กับเมื่อคืนด้วยมันซ้ำกันนี่แหละ
คือฝัน
เออ
สองมื้อติดกัน
แม่น
มื้อก่อนกับมื้อคืนนี้
แม่น
อ๋อครับครับมันฝันซ้ำ
ฝันจนแจ้งเลยนะโอ้ยฝันดิ ย่านแห้งย่านแต่ความก็ย่านไปแห้งอยู่ย่านไปถึกมันกัดอีกแห้งคัก
ครับครับ
ห้องห้องจนตื่นตอนแจ้งเลยคุณแม่ตื่นหกโมงกว่าธรรมดามาตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
อืม ครับครับ
เดี๋ยวมีแม่จุนยานจนแม่สะดกตื่นคืนโอ้
อืม
ปิงกัดขา
ฝันเอาฝันแล้วจังใดได้ตั้งแต่เริ่มต้นครับแม่แต๋ว
เออแม่ก็ไปเนาะจังแม่ไปใส่
ครับ
ย่างไป ไปแล้วก็โอ้ยย่างไปก็ไปเพิ่นไปเห็นเขาสูบ น้ำ
ครับ
สูบน้ำไอ้สิเฮ็ดนา ไปเห็นก็อุ้ยคือปลาหลายแต่ขอเขาอย่างให้ขอจับแหน่ ผู้ชายเพิ่นว่าเอาแต่ละยายเอ้ยหลายแห้งปลาว่า
ครับ
จักปลาเข็งจักไปคอบัดนี้ ลงจากกันแท้ก็ไปเอาขาไปข้างนึงไปจับได้ปลาคอบัดนี้
ครับ
เทื่อนึงไปเอาขาไปลงเองบัดนี้ยกบ่ได้บัดนี้โอ้ยปีงกัดขาแม่บัด แม่ก็ย่านแม่ห้องห้องจนแจ้งบัดนี้หกโมงพุ่นบ่ตื่นจักเทื่อ
ครับ
โอ้ยซอยแน่ซอยแน่แบบมีคนมาจับออกให้อยู่แต่มันก็ยังย่านคือเก่า เย้ยจะแม่นเนาะย่าน
อืม แม่แต๋วนี่ฝันประมาณนี้
แม่น
ฝันสองคืนแล้ว
แม่น
แล้วก็ย่านปิงปิงกัดขาตะของนี่ที่แรกได้ดึงออกบ่
ย่านแฮง ย่านแฮง
ตะของดึงเองหรือว่าเขามาซอยดึง
บ่กล้าแล้วให้เขาดึงออกได้ย่านเนาะบุคคลบ่กล้าจับปิงเนาะ
โอ้
ให้เขาดึงออกให้แน่จับให้ดึงออกให้แน่
ครับครับ
เขาก็แล่นมาจับดึงออกให้แต่ว่าเลือดบ่ออก
เลือดบ่ออก
บ่มีแต่ปิงโอ้ยเขาอื่นปิงอีหยังเนี่ย ปิงใหญ่ๆนั่น พี่ ยาวเออหุ่มกัดขาบ่ แต่มันบ่ออกเลือด
อืม ครับ แล้วปลาเนี่ยครับแม่ได้จับได้ปลาบ่
ปลาแม่ก็บ่ได้จับแต่แม่ก็โยนได้ปลาคอตัวนึงแม่ก็เลยโยนขึ้นเลย
ได้อยู่
ได้ปลาคอนั่นน่ะ
ได้จับเอาอยู่แม่นบ่ครับ
จับได้อยู่ จับแล้วก็ไปโยนขึ้น
อืม ครับครับแต่แต่ในหนองน้ำนั้นมีปิง
เทื่อนึง ดิ่งเลยบ่ลงอีกย่านแห้ง ย่านปิง <laughs> คนแห้งย่านเนาะบัดนี้ติไปฝันว่าได้ปิงกัดได้แพงสิคักบัด
ครับ มันกัดขาใดครับแม่
ขานี่ถีขานี่ลงก่อนนี่
ขาซ้าย
แม่น
กัดข้างเดียวบ่ครับ
ขาขาข้างเดียว
อ๋อ ครับครับ
อืมปิง
แม่แต๋วเราแม่แต๋วฝันแบบนี้เนาะ แม่แต๋วสิตีตัวเลขแบบใดครับจังซี่
แม่ก็ฝันว่าปิงก็แปดขาก็ห้า
ครับ
นี่แปดห้าแม่ว่า
อืม อ๋อ ถ้าสองตัวนี่แปดห้า
แม่น
ครับ แล้วสามตัวนี่
คือ อันปิงมันบ่จับ
ครับ
จับก็เจ็ด ปลาก็แปดห้าตัวเจ็ดแปดห้านี่แหละ
อ๋อคือตามนี้เนาะ ที่คุณแม่ให้ผมเขียนให้
แม่น แม่น
นี่ครับท่านผู้ชม
แต่อายุแม่นี่ อายุแม่น่ะหกเจ็ดแล้วเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่แหละ
นี่ครับท่านผู้ชม
นะ
ตัวเลขคุณแม่แต๋ว
อายุแม่
คือคุณแม่แต๋วตีให้เจ็ดแปดห้าครับ แล้วคุณแม่บอกว่าอย่าลืมตัดเลนเป็นสองตัวน้ำแน่ครับ
แม่น
อ่า จับกับเจ็ดครับ คุณแม่ว่าแปดกับแปดนี่คือ ปิง
ปากปิ้งก็แปดขาก็หาเนาะ
ปลา ปลากับแปด ปิงกับแปด
แม่น
ขากับหาคุณแม่ว่าครับท่านผู้ชม
แปดห้า
ถ้าตัดก็สิอาจจะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดห้า แปดห้าครับ
แปดห้า
แล้วคุณแม่ก็ตีใส่อายุตัวของนำเพราะว่าปิงกัด อ่า คุณแม่อายุหกสิบเจ็ดปี ให้ระวังเก้าเจ็ดนำเนาะ
แม่น หกเจ็ด แม่น
ครับ ย่านกลับหัวกลับหางครับ
แม่นติ
อืม เพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกสำคัญมากเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ แล้วคุณแม่แต๋วบอกว่า อ่า ที่คุยกับผมเนาะ
แม่น
คุณแม่บอกว่าผมถามคุณแม่ว่าเลือดออกบ่คุณแม่บอกว่าเลือดบ่ออกครับ
บ่ออก
แล้วคุณแม่บอกว่าสิได้เงิน
แม่น
ถ้าเลือดบ่ออกนี่ได้เงินบ่แม่อีหลีบ่ครับแม่
แม่น คันเดินออกมันเสียเงิน
เอาบางบางคนนี่ถ้าคันจับเลียดติดมือนี่มันได้เงินเด้แม่
แม่นแต่ที่บ่เลือดบ่ออกมันก็ต้องบ่ได้เสียเงิน
มันสิได้เงิน
แม่น มันสิได้เงิน
อันนี้ ครับอันนี้คนโบราณโบราณเพิ่นว่าว่ามาแม่นบ่ครับแม่
แม่น เออ แค่เฮาได้จับเลือดเลือดไผก็สร้างแม่นได้อยู่
อ๋ออันนั้นก็ได้
แต่เลือด
อันนั้นก็ได้คือกัน
แม่นเลือดเจ้าของบ่ออกแสดงว่าเฮาบ่ได้เสียเงิน
อ
นั่นล่ะโชคของเฮา
ื ม ครับครับ
แม่นแม่น
อืมอันนี้ก็อ่าเป็นความรู้ใหม่อีกอย่างหนึ่งเนาะแม่เนาะสำหรับการอ่าวิเคราะห์ความฝันความฝันครับท่านผู้ชม
แม่นแม่น อัน คันฝันว่าได้เลือดออกนี่เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็สิมีตื่นว่าได้เงินเลือดบ่ออกนี่คือได้เงินแม่น
ครับครับอืมปิงนี่มีจักโตนะครับแม่
ปิงนี่คือสิแม่นมีโอ้ยแม่ว่าปิงมันใหญ่เนาะแม่ว่าก็มีตัวเดียวนั่นล่ะมันกัดขาแม่เนาะ
ใน ครับ โอ้
เฮ้ยมันมันใหญ่คัก
ครับครับ
คันเขมรเขาเอิ้นว่าปิงอีหยังวะปิงใหญ่ๆ
ครับ
ปิงใหญ่
ภาภาษาเขมรเอิ้นเอิ้นปิงว่าจังไดครับแม่
เขาเอิ้นว่าเฉลิงเปลือด
ชะเริมชะเริมเปิด
เฉลิงเปลือดปิงใหญ่นี่
อ๋อ เว้ายาก
เอาเนี่ยเฉลิงเปลือด <laughs> ใหญ่
ครับครับ
คือขอดสมัยแม่เฮ็ดนาอยู่บ้านตะกาสมัยแตะก่อนบ่มีขี้บ่มีน้ำได้มีขี้ตมแม่นบ่
ครับ
แม่ก็ลงไปดำนาบัดนี้แม่ยกขามาแม่ก็ปิ้งกัดแม่ตั้งแต่พุ่นว่าแม่ย่านเท่าเสมอ
อืม
ใหญ่จังซี่ล่ะห่มขานี่แหละเตะกันแท้บ่ทันห้องนะบ่าวก็
ครับ เพราะพอมาฝันนี่ในความฝันนี่
เออ
ห้องย่านจนตื่น
ห้องคือกันหรือคือเก่า
ห้อง
ห้องคือเก่า
ห้องจนตื่นเลย
นอนตื่นตื่น
สองคืนแล้ว
แม่น
โอเคครับแม่
เอ้ยเนาะ
ก็มีประมาณนี้เนาะแม่เนาะจังซั่นครับ
เป็นบาปแม่นจ้าจ้า
ครับท่านผู้ชมครับก็คืออ่าคุณแม่แต๋วนะครับฝันว่าตัวเองนะครับเดินไปศาลที่แห่งหนึ่งแล้วก็ไปเจอปลาครับปลาเยอะแยะไปหมดครับคุณแม่แต๋วก็เลยอ่าลงไปจับครับแล้วก็ได้ปลาด้วยครับปลาก็ได้ได้หนึ่งตัวเนาะ
แม่น แม่น จ้า
ครับเยอะแยะแต่แต่จับได้แค่หนึ่งตัว
แม่ของตัว
ครับ
นอนนั่นปิ้งกัดก่อน
ครับก็คือไปเจอปิงกัดก่อนครับและปิงก็กัดขาข้างซ้ายคุณแม่ครับตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชมแต่เลือดไม่ออกครับคุณแม่ก็กลัวร้องครับร้องสุดเสียงจนตื่นครับเพราะชีวิตจริงของคุณแม่แต๋วเนี่ย
กลัวปิงกลัวปิง
ก็คือกลัวปิงอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับอ่าคุณแม่ก็เลยตีตัวเลขให้ว่าเจ็ดแปดห้าครับท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมตัดด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นเจ็ดแปด
จ้า
เจ็ดห้า แปดห้าครับอ่าอายุของคุณแม่แต๋วก็หกสิบเจ็ดปีครับสำหรับปีนี้ให้ระวังหกเจ็ดไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับก็มีประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับท่านผู้ชมก็ช่วยตีช่วยวิเคราะห์ตัวเลขของคุณแม่ให้หน่อยครับว่าฝันแบบนี้จะตีตัวเลขได้เป็นตัวไหนได้บ้างเนาะ
ผู้ชมก็ตีด้วย
ครับ
แม่ก็ตีให้แล้ว
ครับโอเคเนาะแม่เนาะครับเอาแม่อวยพรให้
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นนำแน่ครับผม
จ้าให้ลูกเต้าได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองอะไรก็ให้ถือหลีกเด้อหลายๆเด้อ
ครับ
จ้าในปีนี้เนาะปีหกเจ็ดเด้อ
ขอบคุณมากครับแม่ครับ ครับครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ